สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะที่สะใภ้ยูเคเนาะวันนี้ก็มาพูดคุยเม้าท์มอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ตามสตาร์มาได้สักพักแล้วก็จะรู้ว่าเราอยู่ในประเทศอังกฤษแล้วเราก็จะพูดถึงเรื่องราวต่างๆในประเทศอังกฤษนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็ฝากไว้ได้ เดี๋ยวสตาร์จะพาคุณนะคะ ไปเที่ยวในลอนดอนกับสตาร์1วันนะคะ แล้วก็ไป explore Nottingham นั่นเองนะคะ ก็จะมีภาพถ่ายต่างๆที่สตาร์ถ่ายมาฝากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็น เรื่องราวของคนอังกฤษที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ จะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยบ้านหลังใหญ่ๆที่แบบหรูๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นอะไรนะคะ ก็คือการที่มีบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมาเปลี่ยนเป็นแฟลตหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะคะ แบ่งซอยๆเป็นห้องๆนะคะ ให้คนเช่านั่นเองนะคะ จากบ้านหลังหนึ่งใหญ่มากๆนะคะ 6-7 ห้องนอนแบบนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นประมาณ 4-5 แฟลตแบบนี้นะคะ แล้วก็ อยู่ร่วมกันหลายๆคนแบบนี้เนาะ ก็จุดประสงค์ก็คือการลดค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายที่เนี่ยแพงมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าหาเพื่อนมาอยู่ด้วยในบ้านหลังเดียวกันเนี่ย ก็จะลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะคะ เพราะว่า หลังๆมาเนี่ยทุกอย่างเศรษฐกิจทุกอย่าง มันแย่ในทุกๆประเทศนะคะ แล้วประเทศอังกฤษก็ไม่ต่างจากประเทศอื่นนะคะ ก็แย่พอๆกันนะคะ ก็เลย มันมีมาตั้งนานแล้วนะที่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆ แล้วก็มาซอยเป็นแฟลตเป็นแบบว่ามา adapt ทำใหม่แบบนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ ก็เลย อยากจะมา พาคุณผู้ชม มาดูกันนะคะว่าบ้านที่เขาแบบ มัน เราจะรู้ได้ยังไงว่าบ้านหลังไหนที่มันเป็นแฟลตใช่ไหม ดูตรงหน้าประตูมันจะมีแบบพวก กระดิ่งให้กดนะคะ หรือไม่ก็มันจะมีแบบหลายๆกระดิ่งเป็นห้องเบอร์ที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ใน UK เนาะ และต่อจากนี้นะคะสตาร์ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในประเทศอังกฤษนะคะ บรรยากาศแบบชนบทของที่นี่นะคะ มีทั้งแบบว่าสวนที่เขาแบบปลูกข้าวสาลีนะคะ แล้วก็มีแบบฟาร์มที่เขาเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้เข้าไปในฟาร์มนะคะ ก็จะเดินอยู่รอบๆด้านนอกนะคะ แล้วก็เอาบรรยากาศตามท้องทุ่งมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ สตาร์ก็ไม่แน่ใจว่าจะหันไปทางไหนดีนะคะ ถึงจะเห็นแบบว่าเห็นชัดๆนะคะ เพราะตอนนี้แดดกำลังส่องนะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยนะคะ ประมาณ 9 โมงเช้านะคะ สตาร์ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ เพื่อที่จะมาหาทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็ มาแชร์มาแบ่งปันนะคะว่าเราอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้อากาศสดใสมากนะคะ เมื่อคืนฝนตกนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราตามไปชมบรรยากาศในฟาร์มใกล้ๆบ้านกันเลยนะคะ ไปดูความเป็นธรรมชาติของชนบทของที่นี่นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way?
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้สตาร์นะคะสตาร์จะได้แบบไปหาที่เที่ยวแล้วก็ไปหาที่อื่นๆนะคะ ที่คุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็เอามาแชร์อีกนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ลมแรงมากๆนะคะ ข้างนอกก็จะยุ่งๆนิดนึงนะคะ โอเค ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ก็ถ้าใครมีอะไรนะคะ ก็ฝากคำถามไว้ได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากติดตามแบบดูอย่างอื่นที่เป็นแบบรูปภาพภาพถ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะให้เข้าไปที่เพจนะคะ Star UK Star TV นะคะ เดี๋ยว Star จะใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่องด้านล่างในช่องรายละเอียดนะคะ คุณก็จะได้เข้าไปพูดคุยกับ Star ได้ง่ายๆนะคะ